ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง บีมาติกาคอนเฟิร์มลูกคนแรกเหมือนปะป๋า คลิปนี้เห็นชัดแจ๋ว ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้วสำหรับบีมาติกา อรรถกรศิริโพ หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับแฟนหนุ่มไฮโซ กรกรกฎ จุลางกูร ทายาทเครือซัมมิทกรุ๊ป ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของคนไทยรายใหญ่ที่สุด มูลค่าธุรกิจกว่าแสนล้านบาท ทั้งคู่ก็มีชีวิตดีๆ โดยแฟนคลับก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่ IG บีมาติกา จากที่เห็นบอกเลยว่าสาวบีแม้ท้องก็ยังดูสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องคลิปอัลตราซาวด์ของลูกน้อยในครรภ์ที่สาวบีบอกเลยว่าเหมือนหน้าหนูจะไปทางปะป๋านะคะ ท่ามกลางเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาชมแปะหัวใจให้จำนวนมาก น่ารักขนาดนี้ไปชมกันเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ